สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับวันนี้อยู่ร้านช่างเจครับโอ้มาถึงแล้วมาแต่เช้าเลย โอ้คันนี้มาใส่บังฝุ่นตัวนี้ บังฝุ่นสวยๆครับ นี่จอดไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับผม มา เดี๋ยวพามาดูความคืบหน้าสักหน่อย สวัสดีครับลูกพี่ สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้
ฝนตกแต่เช้าเลยไป
มาช่วยเลยนะนี่ ใช่ไหม
ฝนตกแต่เช้าเลยมา
ตกแต่เช้าเลยเหรออุ้ยถอดกระจกแล้ว เดี๋ยวพามาดูหมวกเราหน่อยครับ อู้ประกอบแล้วบอก ฮะ ต้องวอลตามหัว นี่แหละ นี่ทรงจั่วครับมาแล้วครับ กว่าจะได้ใส่ ตั้งนานแล้วเนี่ย แกทำเนียนมากเลยครับ หนักไหมพี่ หนักไหม ไม่หนักอ่ะ
เอาอยู่
เบาเลย ในช่างเจบอกว่าหนักอ่ะ
งั้นเจงั้นเจต่อไปด้วย
เอ๊ะโตจนเราช็อตแล้วต่อ เคยต่อช็อตรอบหนึ่งเลิกต่อเลย
แล้วเอาไปให้ใครต่อ
นี่มีเพื่อนต่อเออให้เชนต่อ
ให้เจเหรอ
เอาสบายมาเต็มเลย
อุ้ย อู้
หนักไหม
ฮะ โอ้สมควรเลยตอนนี้มันไม่หนักหรอกตอนยกขึ้นบนนะ
ใช่เหรอ
ก็จะตั้งได้ก็จะนี่ได้
มันต้องจับสามคนอ่ะ สองสามคน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคนนั้นมาก่อนกำลังมาครับ รอหลานอยู่
ไอ้เหี้ยถุงออกดิ อยากเห็นวะเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ไปเลยเอา สว่านจดโรด้วยวัดเท่ากัน กินข้าวเลยยังไม่กินข้าว
สบายกะ
นี่เนอวัด ทางนี้เท่าไหร่ทางนั้นเท่าเท่ากัน เลย ติดต่อเลย
ระวังโดนรูเก่าด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว ระวังกันรถดีกว่ารูมันเยอะเหลือเกิน
รูมันเยอะมันพรุนหมดแล้วเนาะ สบายครับ ดูหัวมันพรุนหมดแล้วครับ เนี่ย รูเยอะซะเหลือเกิน ถอดขากระจกออกเลย ร้อนกว่าเดิมอีกครับ เมื่อเช้าฝนก็ตก
ไหนตัดข้างให้
นี่เป็นอะไรเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นรอยพับ อืม จำแมวจำแมว สวยมากเลย นี่หมวกนี้สั่งมาจาก ช่างแจ็คครับ นี่นะ ใครอยากได้ก็ต้องรอคิวหน่อยคิวเกยยาว คิวเกยยาวครับ ผมสั่งก็นานอยู่นะ กว่าจะได้ จะทำเยอะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นไฟนะ ไฟ แล้วผมก็จะมาใส่บังฝุ่นด้วยครับผม ใส่บังฝุ่นด้วย โอ้ยหิงเอาครอบน็อตมาแต่ใส่วะ <laughs> ไปเก็บครอบน็อตใครมาใส่วะไม่เหมือนกันสักอันนะ แล้วของใครมาใส่ก็ไม่รู้ นี่มาใส่บังฝุ่นกลางด้วยครับ ฮิง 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 มาเอาบังฝุ่นลองใส่ดูดิ มันขนาดไหนฮะ อะไร ฮะมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อน มานี่ก่อนแป๊บนึง ว่าจะเอาบังฝุ่นมาเทียบไอ้ฮิงก็ ไม่ว่างครับ ฮิง มันเมื่อย อยู่บนนู้นแหละสองอัน เดี๋ยว เรามาใส่เรามาชมตอนใส่กันแล้วกัน นะว่าจะเอามาเทียบให้ดู ซื่อๆอยากให้เห็น นี่ครับจะไม่โล่งอีกต่อไป มันจะไม่หัวโล้นอีกต่อไป เดี๋ยวตรงนี้ต้องเอาไปทำใหม่นะผมว่า มันเหยียบหางตัวเองอ่ะ มีบางฝุ่น บางฝุ่นตรงเนี้ย เหยียบ น่าจะหลุดตัวไหนตัวหนึ่งปุ๊บแล้วก็เหยียบอ่ะ เหยียบปุ๊บแล้วก็ดึงมาเนี่ย หักเลยครับ ตัวเนี้ย ดูอ่ะ อยู่ในรูปแบบไหนวะเนี่ย เออเคาะทำใหม่เนาะ เอฟ ซี อ่ะ นี่ก็หนึ่ง สอง สาม สามคันกับรถผมครับ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ